สวัสดีครับวันนี้พี่บัง ไปเที่ยว
ที่ไหน เที่ยวที่ไหนครับ เที่ยวที่ไหนครับ เที่ยวที่ไหน
เที่ยวที่
สุราษฎร์
ราช
อ๋อตั้งแต่ตอนหัวรุ่งใช่ไหมตีสี่ตีห้าใช่ไหมครับ อี ไปทำไมสุราษฎร์
เพราะว่าชุได้เปิดแล้วไงครับ
เพราะว่าสุราษฎร์เปิดแล้วอ๋อรู้เรื่องด้วย <laughs> แหล่ตันแหล่ล้อไปตันนี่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 
อันนี้คือรถตู้นะคะ ก็ ท่อขาดนะคะ ขับ ๆ แล้วก็ท่อขาด แล้วก็แวะซ่อมนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ ตรงข้ามกับปั๊มปตท.ช่องเขานะ ท่อขาดนะทุกคน เย้ ล่าสุดนะคะ ถึงที่พักแล้วใช้เวลาเดินทางไป หลายชั่วโมงเหมือนกันนะนั่งกันเมื่อยตูดเลยแต่
นี่นี่พี่ตรงนังอะไรนี่ มันสามารถนั่งหนีบเท้าได้ด้วย
ทุกคนสู้มากๆเลยค่ะ เพื่อที่
ดูนะ
จะได้มาเที่ยวเขื่อนนะคะ
อุ้ย
แล้วคนที่ตื่นเต้นที่สุดก็น่าจะเป็นพี่ปาล์มแล้วก็น้องปลื้มนะคะ
โอ้ย โคตรเท่
ก็นานแล้วไม่ได้ออกจากบ้านเลย
นี่มันสามารถแบบนี้ได้พี่ปาม
ตื่นเต้นมากๆ ดูเจ้าปลื้มสิ คือแบบ มองดูทุกอย่างที่แบบสงสัยทุกอย่างเลย แล้วนี่ก็พี่ปาล์มนะคะ ก็ไม่หยุดที่จะดูทีวี ดูน้องปลื้ม เจ้าถิ่นแล้วจ้า จองเก้าอี้หนึ่งตัวนะคะ ห้องนี้ก็มีสองห้องนอนนะคะ บ้านมีสองห้องนอน อันนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เป็นเวลาห้าโมงเย็นเราพาหมูกันมาย่างที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าหมูเราซื้อมาสามกิโลนะคะ แล้วก็ผักกาดอีกนิดหน่อยนะคะ เอามาย่างเพื่อ บรรยากาศฟินๆนะคะ นั่งข้างภูเขาแล้วก็ย่างร้อนๆแบบ อืม อร่อย
อันนี้พี่บามสนุก
ถึงห้องพักแล้ว
มากมากเลยนะครับ
ถึงห้องพักแล้วใช่
ถึงห้องพักแล้วนะครับ
ห้องพักสบายไหมครับผม
ห้องพักสบายมาก ดูสิ
ไหนอะครับผม โอ้โห นี่นะครับ ดึกแล้ว วันนี้ไปเล่นอะไรบ้างครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำด้วย
ไม่ได้ขี่เรือ
ยังไม่ได้ขี่เรือ ยังไม่ได้นั่งเรือใช่ไหมครับ เดี๋ยวพรุ่ง
ใช่
พรุ่งนี้เราจะไปนั่งเรือใช่ไหมครับผม
ได้ถ่ายคลิปด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายคลิปกันนะ
ใช่กับเรือ
กับเรือ เดี๋ยวคืนนี้พี่ปั๊มนอนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
น้อง น้อง น้องสนุกไหมวันนี้สนุกไหม น้องปื้มสนุกไหมครับวันนี้
บาย
สนุกไหม น้องไปไหน
บาย
ไปไหน
นี่
ไม่ไปแล้วแม่อยู่นี่ ไม่ออกไปแล้ว
มา
ไม่ออกไปแล้ว
ไม่
ไม่ออกไปแล้ว
ไม่
นอน
ไม่
ไม่ไปแล้ว
ไม่
ไม่ไปแล้ว
นะ ไม่
อะไรนะครับ
วันนี้นะทุกคน
ฝันดีนะทุกคนเหรอครับ
ไม่ ไม่
นอนที่ไหน
ไม่
อะไรอะครับ
ไม่
ไม่อะไร
ไม่
นอน
ไม่
นอน
ไม่
นอน นอน บายบายก่อน
บาย
นอนกับย่า บายบายก่อน
บาย
ปูรับเร็ว ปูรับเร็ว
สวัสดี
โชว์ตูด เอาลงเลย ลงเลยครับ ลงเลย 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 ปึ๊บ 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 จำ บายบายก่อน
บา
ครับแม่ก่อนครับ
ย
แม่ก่อนครับ บายบาย ฝันดีครับพี่ปาล์ม สวัสดีครับย่าก่อน ครับ
ตอนนี้คือเช้าแล้ว หมอกเต็มมาก ปกติจะเห็นภูเขานะคะ แต่ตอนนี้คือไม่มีภูเขาให้เห็นเลย แล้วน้ำตอนเช้าก็จะเป็นสีแบบโคลนนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกน้ำจะใสมาก อันนี้คือเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเป็นน้ำป่าแล้วไม่ใช่น้ำเขื่อนนะคะ นี่ทุกคนคือหมอกเต็มมาก มองไม่เห็นเขาแล้วนะคะ ว้าว เดี๋ยวไปปลุกพี่ปามา โอ้
เงินกู้จำนวน หนึ่งแสนหนึ่ง
ปาม ปาม ไปดูหมอกไป วิวสวยมาก
โอเค
เดี๋ยว ไปดูหมอกกัน เดี๋ยวได้มาอาบน้ำไป ไป เดี๋ยวพี่ปามจะไปหาภูเขา พี่ปามหาภูเขาเจอแม่ให้ยี่สิบบาท ไป ปามไปหาภูเขาให้เจอเดี๋ยวแม่ให้ยี่สิบบาท ไหนภูเขาพี่ปาม ไหนภูเขาอยู่ไหนล่ะ <laughs> ยินเขาวาน <laughs> ไหนภูเขาวะลูก ปามไม่เจอใช่ไหมภูเขา
ว่าตรงนี้ไม่มี
อ๋อมันไอ้หมอกบังภูเขามาแล้ว อะไรแม่ตื่นมาไม่มีหมอกเที่ยว
จุ๊บพี่ปาม เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนแล้วเรามาถ่ายคลิปใหม่นะครับ
ตอนนี้บ้านมีเช้าแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ กินข้าว มีอาหารเช้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นะครับ อืม
เอากับยา
เอาไปเอานมไปเอานมไปเอานม นี่นะครับ
นี่คือห้องกินข้าวนะครับ
อ๋อเหรอครับ แล้วนี่คืออะไรอะครับ แล้วนี่คืออะไรพี่ปาม นี่คืออะไรอะครับ อาหารเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีโจ๊กแล้วก็ขนมแล้วก็อะไรอีก อ๋อโชว์โชว์อ๋อโชว์ขนม โอเค ปิดได้เลยครับ ปิดได้เลยเดี๋ยวแมลงวันเข้า แล้วมีอะไรอีกครับ เอาสีเขียว เดี๋ยวกินอันนี้หมดก่อนแล้วค่อยมาหยิบนะ แล้วก็มีผลไม้ ผลไม้มีอะไรบ้าง มะละกอ แล้วก็สับปะรด แล้วก็กล้วย เอาไปกินข้าวไปครับไป กินข้าว เอาไป พี่ปามกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ ใช่ไหม ไป ปื้มกินอะไรครับ ขนม กินข้าวด้วยนะ ไปกินอะไร อร่อยไหม สวัสดีครับ ตัวนี้เขากินอะไรกันครับผม ยายเกี้ยวกินอะไร
ถ่ายรูปทำไมอ่ะ
อาหารหลากหลาย
อ้าว อ้าว
จากเมืองอีปู
อ้าว คนสวย
ทุกคนจมน้ำไม่ดู
น้ำ
น้ำไม่ได้แล้วสิ
น้ำ โอ้ ไปท่ายาดิ ยากินอะไร เฮ้ย นี่ เออเราไปใต้ปู นี่นะคะ ตอนนี้ของเราสมาชิกมีสามโต๊ะ นี่โปกินอะไร
อ่ากาแฟกาแฟ
เอ๊ะ บอกลุงปอนลุงปอนก่อนไปเปิดแรกนะ เหมือนจะมาเที่ยวเอง นี่บรรยากาศที่พักตอนเช้า หมอกเยอะมาก ทีมใหญ่เกี้ยวปิดตาลปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปพี่ปามไปเลยใหญ่โตใหญ่เกี้ยวใช่ไหม นี่คือโต๊ะของใครครับพี่บาม
ดองดองกับการดาน
นี่ตองตองกินอะไรอ่ะแข่งแข่งถ้วยแล้วแข่งถ้วยแล้วตองตอง ตันตานอ่ะตันตานตันตานอย่าปิดสิ คลิปคลิปนี้จะอยู่จนจนจนเราแก่เลยนะ
ลง YouTube
เออ <laughs> อย่าแก้วกินอะไรอุ้ยกินกาแฟนิดเดียวเลยมันแก้ไม่เอากินได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงเขื่อนกันใช่ไหมตันตาน
พี่ปาล์มปิดรายการ พี่ปาล์มมาปิดรายการ
นั่นไงเรือ นู่นคือท่าเรือสวยมากเลย ว้าวพี่ปามตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สะพานนะครับ
สะพานเรากำลังไปไหนครับเนี่ย
กำลังไปขึ้นเรือครับ
อยู่สันเขื่อน อยู่สันเขื่อนครับเรากำลังจะไป นั่งเรือ นี่คือ ไปครับไปดิไปครับไปดิ โอ้ยนี่คือสัน สันเขื่อนสวยมากนู่นไงเรือเยอะเยอะมากเลย เรือเยอะเยอะมากเลยนุ
นั่นนั่นเหลือจอดอยู่ที่ต่างนู่นอะไรต่าง
โอเคแต่เดี๋ยวการรอบเราก่อนแวะถ่ายรูปนะพี่ตาลนะ
ตอนนี้มาถึงเรือแล้วนะครับเรือไปเร็วมาก
น้อง น้อง
มีปลาด้วยนะครับ
อ้า อะไรนะ
มีปลาด้วยนะครับ
ปลาด้วย
ไปเร็วแล้ว
โอ้ ยา ต่อไปจ้า น้อง น้อง น้อง
ว้าวปลา อีไปใต้โหลไปให้ นั่นคือพี่ปาล์มนะครับ เด็กน้อยเสื้อสีชมพู